ขณะที่เรารอ รอ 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 รอไก่สุก ชักกระดุก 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 ชักกระดิก ดุกดิก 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 อีกหน่อยก็จะเป็นปุ๊กกี้ ปุ๊ก ปุ๊กกี้ ติ๊งติ๊ง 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 เล่นปานเด็กน้อยแล้ว <laughs> ลืมเฒ่า <laughs> ลืมแก่นะคะ ลืมแก่ ทำไก่ เอาไก่อบอยู่ รออบไก่ เดี๋ยวเสร็จแล้วจะให้ดูนะคะว่าสวยขนาดไหน สวยเหมือนคนทำหรือเปล่า อร่อย ใส่น้ำปลาร้าลงไปนำ ไก่ข่อยหอมปลาร้าหุยๆ เลยเด้อ ทำรสชาติแบบลาบ แซ่บอีหลีอีหลอ